เคยไหม เราสวดมนต์ทุกวัน ท่องบทเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราจุดธูปไหว้พระอย่างศรัทธา เราขอพรทุกครั้งด้วยใจแน่วแน่ แต่ในใจเรายังทุกข์เหมือนเดิม หรือบางครั้งยิ่งสวดยิ่งทุกข์เหมือนโลกทั้งใบไม่ยินดีตอบรับคำอธิษฐานของเราเลย เกิดอะไรขึ้น บทสวดที่ศักดิ์สิทธิ์ทำไมจึงไม่เปลี่ยนชีวิตเรา พระพุทธรูปตรงหน้าทำไมดูเงียบงันเหลือเกิน คำถามนี้ไม่ผิดเลยที่จะเกิดขึ้น ตรงกันข้าม นี่คือคำถามที่สะท้อนว่าจิตใจของเราเริ่มต้องการความเข้าใจมากกว่าความเชื่ออย่างลอยๆ แล้ว และวันนี้เราจะไปหาคำตอบ ว่าทำไมสวดมนต์แล้วยังทุกข์ และสิ่งที่ยังขาดไปคืออะไร สวดมนต์คืออะไร การสวดมนต์ในทางพุทธศาสนา ไม่ใช่การขอพรแบบเวทมนต์ ไม่ใช่การบังคับจักรวาลให้มอบโชคดีแก่เรา และไม่ใช่การร้องไห้ต่อหน้าพระเพื่อให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น แท้จริงแล้ว การสวดมนต์คือการภาวนา คือการฝึกจิต คือการตั้งจิตให้แน่วแน่ คือการกลับเข้าหาตัวเอง และยิ่งไปกว่านั้นมันคือการปลุกความตื่นรู้ในจิตของเราเอง เวลาที่เราสวดบท พาหุง เมตตาใหญ่ หรือแม้แต่อิติปิโส คำเหล่านั้นล้วนเป็นคำสอน ที่ให้เราตื่น เข้าใจ และวางใจต่อโลกนี้อย่างถูกต้อง แต่สิ่งที่หลายคนพลาดไป คือ เราสวดแต่เราไม่ได้ฟัง เราท่องแต่เราไม่ได้เข้าใจ เรากล่าวคำศักดิ์สิทธิ์แต่จิตเรายังฟุ้งซ่านวนเวียนอยู่ในความกลัวความหวังและความยึดถือ สวดมนต์จึงกลายเป็นเพียงเสียงที่ผ่านปาก ไม่ใช่แสงสว่างที่เข้าไปถึงใจ ทุกข์ไม่ได้หายด้วยเสียง แต่หายด้วยปัญญา ทุกข์ไม่ได้หายไปเพียงเพราะเราสวดมนต์ ทุกข์จะไม่หายเพียงเพราะเราร้องไห้หน้าพระ แต่ทุกข์จะค่อยๆหายไป เมื่อเราเห็นเหตุแห่งทุกข์อย่างชัดเจนและเรียนรู้ที่จะปล่อยมือจากมัน ลองถามตัวเองดู เราทุกข์เพราะอะไร เพราะขาดเงิน ขาดคนรัก ขาดความสำเร็จ หรือจริงๆแล้วเราทุกข์เพราะยึดสิ่งเหล่านั้นมากเกินไป ทุกข์ไม่ใช่แค่ผลของสิ่งนอกตัว แต่มักจะเกิดจากจิตที่ยังไม่เข้าใจธรรมชาติของชีวิต การสวดมนต์ที่แท้จริงคือการเตือนใจ ว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ไม่มีอะไรเที่ยงไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง และสิ่งเดียวที่เราทำได้คือ รู้เท่าทันจิต ไม่ใช่ บังคับโลกให้เป็นดั่งใจ สิ่งที่ยังขาดอยู่คืออะไร และนี่คือจุดสำคัญที่สุดของคลิปนี้ สิ่งที่ทำให้หลายคนสวดมนต์แล้วยังทุกข์คือ ขาดการเจริญสติ ขาดการนำคำสวดไปใช้กับชีวิตจริง ขาดการปฏิบัติตามคำสอนที่สวดอยู่ทุกวัน เราสวดเมตตาใหญ่ แต่ในชีวิตจริงเราอาฆาตพยาบาทคนใกล้ตัว เราสวดพุทธคุณธรรมคุณสังคุณ แต่เราไม่ใช้ธรรมตัดความโลภในใจ เราสวดว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่เรากลับยึดมั่นถือมั่นในทุกสิ่งอย่างสุดหัวใจ เราสวดขอให้จิตเป็นสมาธิ แต่เราจับโทรศัพท์ไม่หยุด เราสวดอโหสิกรรม แต่เรากลับเผาใจตัวเองซ้ำซากด้วยอดีต การสวดมนต์จะศักดิ์สิทธิ์ ก็ต่อเมื่อเราสวดด้วยจิตตื่นรู้ไม่ใช่จิตที่อยากได้ การสวดจะเปลี่ยนชีวิต ก็ต่อเมื่อเราเอาคำในบทสวดมาปรับใช้กับการดำเนินชีวิตจริงๆ และทุกข์จะค่อยๆคลายไป ก็ต่อเมื่อเราน้อมใจยอมรับความจริงอย่างกล้าหาญ ไม่ใช่หนีปัญหาโดยใช้บทสวดเป็นผ้าคลุม ฝึกจิตให้ถูกวิธีสวดมนต์จะทรงพลัง ให้บทสวดเป็นเสมือน กระจกที่สะท้อนใจเรา อย่าสวดเพื่อบรรลุแต่ให้สวดเพื่อล้างใจ อย่าสวดเพราะกลัวแต่ให้สวดเพราะเข้าใจ และเมื่อเราเริ่มตระหนักรู้ว่า บทสวดไม่ใช่เครื่องเรียกโชค แต่คือเครื่องมือฝึกจิต เราจะเริ่มฟังคำสวดของตนเองด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไป แล้วบทกรณียเมตจะไม่ใช่แค่คำท่อง แต่จะเป็นแรงบันดาลใจในการให้อภัย บทพาหุงมหากาจะไม่ใช่แค่บทขอพร แต่เป็นบทที่เตือนว่าทุกภัยมีทางผ่าน ทุกความกลัวมีที่พึ่งภายในใจเราเอง สวดมนต์ด้วยจิตตั้งมั่นจึงเกิดผล ลองสังเกตดูดีๆ เวลาที่เราสวดมนต์แบบรีบเร่ง หรือสวดเพราะต้องทำ เสียงสวดอาจดังแต่ใจเราไม่อยู่กับบทสวดเลย เราอาจกำลังท่องบทที่พูดถึงความเมตตา แต่ในใจเรากำลังโกรธใครบางคน เรากำลังสวดบทขอพร แต่ในใจเรากลับเต็มไปด้วยความกลัวและความวิตก ตรงนี้เองที่ทำให้บทสวดไม่ส่งพลังใดๆ เพราะจิตที่ยังว้าวุ่นไม่ใช่ดินที่พร้อมให้เมล็ดพืชเติบโต การสวดมนต์ที่ได้ผลจริง ไม่ใช่แค่เปล่งเสียง แต่คือการรวมจิตให้เป็นหนึ่ง คือการอยู่กับคำ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับตัวเอง ในขณะนั้นอย่างแท้จริง ทุกครั้งที่เรากลับมารู้สึกตัว รู้ว่าตอนนี้เรากำลังสวดบทนี้ รู้ว่าลมหายใจกำลังเข้ากำลังออก รู้ว่าจิตเรากำลังฟุ้งซ่านหรือกำลังสงบ ตรงนั้นแหละคือจุดเริ่มต้นของพลังแห่งภาวนา เพราะบทสวดไม่ใช่แค่บทเรียน แต่มันคือการเจริญสติอย่างหนึ่ง คือหนทางให้จิตเรากลับมาหาตัวเอง ไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนโลก แต่เพื่อเปลี่ยนมุมมองของเราต่อโลกใบนี้ สวดมนต์แล้วนำไปใช้ คำสอนของพระพุทธเจ้าในบทสวดแต่ละบท เปรียบเหมือนยาขนานสำคัญ แต่จะไม่หายทุกข์ถ้าไม่กินยา จะไม่เห็นผลถ้าไม่ทำตามคำแนะนำ บทอิติปิโสพูดถึงคุณของพระพุทธเจ้า แต่แท้จริงแล้วคือการเตือนเราให้เดินตามคุณธรรมเก้าประการนั้น บทพาหุงบอกถึงชัยชนะของพระพุทธเจ้าเหนือมาร แต่ไม่ใช่ให้เราขอให้ท่านช่วยชนะให้เรา แต่คือการบอกให้เรามีมานะพยายาม ฝึกใจฝึกจิต เพื่อชนะกิเลสของตัวเอง บทกรณียเมตบอกให้เราปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยใจกรุณา แต่ถ้าเราสวดแล้วไปด่าคนที่บ้าน นั่นไม่ใช่การภาวนา นั่นคือการหลอกตนเอง ดังนั้น สิ่งที่ทำให้การสวดมนต์มีพลัง คือการนำคำเหล่านั้นไปใช้กับชีวิตจริงๆ พูดง่ายๆ คือ สวดมนต์ต้องเปลี่ยนจิต ไม่ใช่แค่เปลี่ยนโชค ความลับของคนที่สวดแล้วสุข คนที่สวดมนต์แล้วเปลี่ยนชีวิต ไม่ใช่คนที่สวดเยอะที่สุด แต่คือคนที่สวดด้วยใจเข้าใจ และใช้บทสวดเป็นเข็มทิศชีวิต เขาเหล่านั้น ไม่ได้แค่ขอพรให้รวย แต่เขาขอให้ใจมั่นคงแม้จะยังไม่รวย เขาไม่ได้สวดเพื่อให้ปัญหาหายไป แต่เขาสวดเพื่อให้ตัวเอง พร้อมเผชิญกับปัญหาอย่างสงบ เพราะฉะนั้น ความศักดิ์สิทธิ์ของบทสวดมนต์ ไม่ได้อยู่ที่ตัวบท แต่อยู่ที่ใจของคนสวด ถ้าใจฟุ้งซ่านบทสวดก็คือเสียงผ่านลม แต่ถ้าใจสงบใจตั้งมั่น แม้เพียงบทสั้นๆก็เป็นเหมือนคาถาเปลี่ยนชีวิตได้ จงอย่าหวังผลแต่จงปลุกตนเอง และสิ่งที่ควรเข้าใจที่สุดคือ อย่าสวดมนต์เพื่อหวังผลลัพธ์ เพราะนั่นจะทำให้จิตตกอยู่ในความอยาก และความอยากนี่เองคือรากของทุกข์ แต่จงสวดเพื่อเตือนตนเอง เพื่อปลุกจิต เพื่อเปลี่ยนมุมมอง เพื่อฝึกใจให้ละวาง อย่าสวดเพราะอยากให้พระแก้ปัญหาให้ แต่จงสวดเพื่อให้ใจเราสว่างพอ ที่จะเข้าใจปัญหาและกล้าเดินต่อด้วยตัวเอง เรียนรู้ที่จะหยุดในการสวด ระหว่างสวด อย่ากลัวที่จะหยุดเพื่อฟังเสียงหัวใจของตัวเอง อย่ากลัวที่จะหยุดเพื่อเฝ้าดูความคิดที่เกิดขึ้น เพราะการหยุดไม่ได้ทำให้การสวดเสียพลัง แต่กลับเป็นช่วงเวลาที่พลังแห่งธรรมค่อยๆซึมลึกเข้าไปในใจ เมื่อเราสวดไปพร้อมกับการรู้สึกตัว สวดไปพร้อมกับเข้าใจคำที่กล่าว สวดไปพร้อมกับปล่อยความคาดหวังออกไป การสวดมนต์นั้นจะเปลี่ยนจากแค่เสียง กลายเป็นแสงที่ค่อยๆส่องใจ บทสวดไม่ได้ช่วยให้พ้นทุกข์แต่ช่วยให้เห็นทุกข์ สิ่งที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดคือคิดว่า บทสวดจะช่วยให้เราพ้นทุกข์โดยไม่ต้องเปลี่ยนอะไร แต่ในความเป็นจริง บทสวดไม่ใช่เครื่องลบทุกข์ แต่เป็นกระจกที่สะท้อนให้เห็นว่าเราทุกข์เพราะอะไร เมื่อเราสวดอริยสัจสี่หรือแม้แต่บทใดก็ตามที่เอ่ยถึงทุกข์และเหตุแห่งทุกข์ สิ่งเหล่านั้นไม่ได้บอกให้เราหนีทุกข์ แต่ชี้ให้เรารู้ทันทุกข์จนกระทั่งไม่หลงไปยึดถือมันอีกต่อไป หลายคนสวดมนต์เพื่อให้ความทุกข์หายไปทันที แต่ลืมไปว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ทำให้ทุกข์หายไปจากโลก แต่ท่านสอนให้เราเข้าใจความจริงของทุกข์ จนกระทั่งทุกข์ไม่มีอำนาจเหนือใจเราอีก นี่คือเหตุผลที่แม้เราจะสวดบทเดิมทุกวัน แต่หากจิตยังไม่เข้าใจความจริง ทุกข์ก็ยังวนกลับมาเสมอ ทุกข์คือครู บทสวดคือแผนที่ ใจคือผู้เดินทาง เปรียบไปแล้ว ทุกข์ก็คือครูที่คอยเตือนเราเสมอว่าเรายังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้ บทสวดมนต์ก็เปรียบเสมือนแผนที่ที่พระพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์ได้บันทึกไว้ และใจของเราคือผู้เดินทางในวัฏสงสาร ต่อให้มีแผนที่ดีแค่ไหน ถ้าเราไม่ลุกขึ้นเดิน เราก็จะอยู่ที่เดิม และทุกข์ก็จะยังอยู่ที่เดิม การสวดมนต์อย่างแท้จริง คือการอ่านแผนที่ชีวิตทุกวัน เพื่อให้เรามีทิศทางที่ถูกต้อง เพื่อไม่ให้หลงไปในทางผิดอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า บทสวดจะมีความหมาย ต่อเมื่อเราเริ่มเดินตามเส้นทางนั้นจริงๆ สวดด้วยใจวางลงไม่ใช่ใจแบกเพิ่ม อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนเผลอทำคือ ยิ่งสวดยิ่งแบก แบกความหวังไว้ในบทสวด แบกความกลัวไว้ในเสียงบทสวด แบกคำอธิษฐานไว้อย่างหนักหน่วง บทสวดจึงไม่กลายเป็นแสงสว่าง แต่กลายเป็นหีบแห่งความคาดหวังที่ถ่วงจิตใจไว้ให้จมลงเรื่อยๆ ทั้งที่จริง การสวดมนต์ควรทำให้ใจวาง ไม่ใช่ใจแบก ควรทำให้เบา ไม่ใช่หนัก ลองสวดแบบไม่คาดหวังสิครับ ไม่หวังให้รวย ไม่หวังให้เขากลับมา ไม่หวังให้โลกใจดีขึ้นทันที แค่สวดเพื่อให้ใจตื่น แค่สวดเพื่อให้จิตอยู่กับปัจจุบัน แค่สวดเพื่อรู้ว่ายังมีแสงในใจให้กลับไปหาได้เสมอ ความศักดิ์สิทธิ์ที่แท้อยู่ที่ใจไม่ใช่ที่บท หลายคนถามว่า บทไหนศักดิ์สิทธิ์ที่สุด สวดอะไรแล้วได้ผล คำตอบคือ ไม่ใช่บทไหนศักดิ์สิทธิ์ที่สุด แต่คือใจเรา นั่นแหละที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เพราะแม้สวดเพียงแค่คำว่า พุทโธ แต่หากสวดด้วยจิตที่สงบลึกและตั้งมั่น เพียงคำเดียวก็เปลี่ยนชีวิตได้ แต่หากสวดบทยาวแค่ไหน แต่ใจยังเต็มไปด้วยโทสะโลภะและความคาดหวังไม่รู้จบ ต่อให้สวดเป็นพันรอบ ใจก็ยังปิด ไม่ยอมเปิดรับแสงแห่งธรรม ทางสายกลางระหว่างศรัทธาและปัญญา การสวดมนต์ไม่ใช่แค่การมีศรัทธา และก็ไม่ใช่แค่การใช้เหตุผลอย่างเดียว แต่คือทางสายกลางระหว่างศรัทธาที่มั่นคงและปัญญาที่รู้เท่าทัน ศรัทธาทำให้เราสวดต่อไปแม้ใจยังไม่สงบ ปัญญาทำให้เรารู้ว่าทุกบทสวดคือบทเรียนที่ต้องนำมาใช้ในชีวิตจริง เมื่อศรัทธาและปัญญาเดินคู่กัน บทสวดจึงกลายเป็นสะพานที่พาใจข้ามพ้นจากฝั่งแห่งความทุกข์ ไปยังอีกฝั่งหนึ่งที่เรียกว่าความเข้าใจและการปล่อยวาง สวดมนต์ไม่ใช่ทางลัด แต่เป็นหนทางลึก ในยุคที่ผู้คนต้องการคำตอบเร็วๆ ต้องการให้ทุกอย่างสำเร็จในพริบตา การสวดมนต์อาจดูเชื่องช้า เงียบงัน และดูไม่มีอะไรเกิดขึ้นในทันที แต่ในความเงียบนั้นเอง คือความเปลี่ยนแปลงที่ลึกที่สุดที่ค่อยๆซึมเข้าสู่ใจ ไม่ใช่การเปลี่ยนโชค แต่เป็นการเปลี่ยนมุมมอง ไม่ใช่การเปลี่ยนสิ่งภายนอก แต่คือการเปลี่ยนตัวเราเองจากข้างใน การสวดมนต์จึงไม่ใช่ทางลัด แต่คือหนทางลึก ที่ผู้กล้าหาญเท่านั้นจะเดินต่ออย่างมั่นคงได้ ไม่ใช่เพราะหวังจะหลุดพ้นอย่างรวดเร็ว แต่เพราะเข้าใจว่าทุกก้าวคือการฝึกจิตให้ตื่นขึ้นจากความหลง และนี่คือคำตอบว่า ทำไมเราสวดมนต์แล้วยังทุกข์ เพราะสิ่งที่เราขาดอยู่ ไม่ใช่บทสวดที่ยาวขึ้น หรือพิธีกรรมที่มากขึ้น แต่คือ การกลับมาเข้าใจบทสวดด้วยใจที่ตื่นรู้ การนำคำสวดไปใช้ในชีวิตจริง และการปล่อยวางความหวังแล้วสวดด้วยความสงบจากภายใน ทุกข์จะอยู่หรือไม่อยู่ไม่สำคัญเท่ากับว่า เรามีจิตแบบไหนในขณะที่เผชิญทุกข์ บทสวดไม่ได้เปลี่ยนโลกภายนอกทันที แต่มันจะค่อยๆเปลี่ยนโลกในใจให้ค่อยๆสว่างขึ้น ทุกครั้งที่เราสวดอย่างเข้าใจ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน มีความเข้มแข็งจากภายใน แม้ในวันที่เหนื่อยใจจงจำไว้ว่า บทสวดมนต์ไม่เคยทอดทิ้งคุณ หากคุณไม่ทอดทิ้งความสงบในใจตัวเอง ขอให้ทุกคำที่คุณเปล่งออก เป็นเหมือนแสงเทียนในความมืด ขอให้ทุกลมหายใจที่คุณสวด กลายเป็นสายลมเย็นที่พัดผ่านไฟทุกข์ หากคุณยังไม่เห็นผลวันนี้ อย่าหยุด เพราะทุกบทสวดที่เปล่งด้วยใจจริง ไม่มีคำใดเลยที่สูญเปล่า ขอให้ใจของคุณค่อยๆ สงบลงทุกวัน ขอให้ศรัทธาในธรรมกลายเป็นพลังในชีวิต และขอให้ความทุกข์ที่คุณแบกค่อยๆเบาลง ด้วยแสงสว่างจากภายในคุณเอง หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเราจะได้เดินทางภาวนาไปด้วยกัน ทุกวันจนกว่าความสงบจะกลายเป็นบ้านหลังใหม่ของใจคุณ